สวัสดีครับเจษฎาโอ้โฮมาแล้วนะครับอ้าวใครจะขึ้นเหนือช่วงนี้จะไปเชียงใหม่ฝากด้วยแล้วกันนะฮะมีแหล่งท่องเที่ยวน้องใหม่มาแนะนำพาไปกิจกรรมสนุกสนุกชื่อเก๋ๆนะฮะตกปูไฮโซอ้าวอย่าเพิ่งงงนะฮะชื่อตกปูไฮโซจริงๆช่วงนี้เชื่อว่าหลายคนอาจจะวางแผนที่จะไปเที่ยวแล้วเนาะลาพักลงพักร้อนเอ้ยจริงๆเรียกลาพักร้อนไม่ได้เนาะเพราะมันช่วงปลายฝนต้นหนาวเนาะ ช่วงลาแล้วกันช่วงนี้แล้วก็เริ่ม1ตุลาคมนี่เริ่มที่จะคลายล็อกหลายกิจกรรมหลายกิจการนะฮะคนที่วางแผนไปเที่ยวอยากจะขึ้นไปเที่ยวที่เชียงใหม่ฝากด้วยเลยกันฮะที่ตำบลบ้านปงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะฮะที่บ้านเก๊าเดือฮะถือว่าแหล่งท่องเที่ยวชุมชนน้องใหม่ก็ว่าได้นะฮะเพราะว่ากลุ่มที่เขาเรียกว่ากลุ่มรักบ้านเกิดเนี่ยที่เขาพาไปเนี่ยเขาอยากจะชวนเราไปเที่ยวไปเปิดแหล่งท่องเที่ยวชุมชนหน่อยอยากจะกระตุ้นเศรษฐกิจอยากจะกระตุ้นการท่องเที่ยวชุมชนเพราะว่าโอ้ผลกระทบโควิดนี่ลากยาวมาตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะปีนี้ก็โดนมาแบบโอ้โหหลายเดือนติดกันช่วงนี้เริ่มที่จะคลายล็อกแล้วก็กำลังจะเข้าสู่ช่วง high season ช่วงที่คนแบบไปเก็บบรรยากาศอากาศหนาวๆไปเก็บทะเลหมอกกันน่ะคนที่ไปเที่ยวเชียงใหม่นี่ยังไงมีโอกาสแวะไปที่นี่ด้วยนะฮะชื่อว่าตกปูไฮโซจะไปธรรมดาไม่ได้ครับมันต้องไปแบบไฮโซหน่อยฮะขอบคุณ กลุ่ม Adventure บ้านปง ATV Off-Road Tour ฮะพาขี่ ATV เข้าไปโอ้โหแบบเท่ๆเลยฮะขี่เข้าไปในป่าเข้าไปกับกลุ่มที่บอกฮะกลุ่มรักบ้านเกิดก็เป็นกลุ่มแบบรวมกลุ่มกันเพื่อแบบทำการท่องเที่ยวชุมชนนะฮะคนที่ชอบแบบลุยๆหน่อยก็น่าจะถูกใจนะฮะได้เห็นเรื่องของสภาพผืนป่าสองข้างทางที่ว่าเป็นป่าชุมชนที่ชาวบ้านเขาเนี่ยช่วยกันรักษาไว้นะฮะแหมระหว่างทางเนี่ยไฮโซฮะขี่ ATV ไปเนี่ยไฮโซมากแต่ว่าไฮโซได้ไม่นานครับต้องเดินเท้าต่อฮะเดี๋ยวจะเห็นนะระหว่างทางที่ต้องเดินเท้าไปเพราะว่าจะไปจุดที่เราจะไปตกปูไฮโซมันต้องไปตกนู่นฮะจุดที่เป็น อะไรนะลำห้วยที่เรียกว่าลำห้วยแม่ปานง่ายๆเดินหลายหอบอ่ะกว่าจะถึงอ่ะเดินไม่ถึงสักทีโอ้โห จากที่เคยไฮโซตอนนี้ไม่ไฮโซแล้วฮะเริ่มจะโลโซแล้วเพราะว่าโอ้โห เดินไกล พอมาถึงก็เริ่มเลยครับกิจกรรมที่เรียกว่าตกปูไฮโซจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรฮะตกปูไฮโซมันก็เหมือนกับการไปหาปู เขาเรียกว่าอะไรชาวบ้านเขาเรียก ปูหินนะปูหินหรือว่าปูน้ำตกอะไรประมาณนั้นตัวประมาณเหมือนแบบ เนี่ยตัวประมาณเนี้ยม่วงๆหน่อยตัวดำๆอะไรเงี้ยที่เรียกปูไฮโซที่มาของคำว่าตกปูไฮโซเพราะว่า มันไม่กินแบบ ผักธรรมดาก็ไม่กินนะหย่อนผักหย่อนผักกาดหย่อนต่างๆเนี่ยเอาไปเป็นเหยื่อล่อมันไม่ได้กินดูที่เห็นนะมันกินอะไรฮะมันกินเนื้อหมู3ชั้นฮะเอาเนื้อหมูมาผูกกับ เชือกแล้วผูกกับไม้ฮะหย่อนคล้ายๆกับเป็นเบ็ดอะเป็นเบ็ดไปตกมันนะครับหย่อนเนื้อหมูไปผูกลงไปอย่างเงี้ยฮะแล้วก็รอ ไปตก ปรากฏว่ามันกินครับ แปลกสงสัยมันชอบกินหมูฮะคนก็เลยชาวบ้านเขาก็เลยเรียกเล่นๆชาวบ้านเขาเลยแบบให้ฉายากันแบบเก๋ๆอะไรเงี้ยเผื่อใครมาถามว่าทำอะไรไปตกปูไฮโซก็เลยกลายเป็นเกมสนุกๆครับเวลาคนที่ไปเที่ยวที่นู่นน่ะตกปูเอาใครได้ก่อนก็ชนะไปอะไรประมาณนั้นนะฮะถามว่ารสชาติยังไงนี่ชาวบ้านเขาก็ทำให้กินเลยฮะกินกันตรงที่ตกปูนั่นเลยตรงที่ลำห้วยนั่นเลยฮะได้บรรยากาศแล้วก็ได้อารมณ์เลยนี่เอามาแบบทำวิธีง่ายสุดครับมาเสียบไม้แล้วก็จี่ ย่างไฟร้อนๆฮะ กินนะเนื้อปูเนี่ยตรงกระดองมันมันมากแล้วที่สำคัญกินได้ทั้งตัวเลยกัดได้เลยกัดกุ๊บกุ๊บกุ๊บเลย เสียดาย ลืมเอาข้าวเหนียวไปไม่งั้นนะ ไปจ้ำกินกับข้าวเหนียวหน่อยนะมันๆนะแจ๋วเลยอ่ะขอบคุณกลุ่มรักบ้านเกิดตำบลบ้านปงอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะฮะแล้วก็ขอบคุณ Adventure บ้านปง ATV Off-Road Tour ด้วยนะครับเอามีโอกาสจะแวะไปเที่ยวหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะฮะไปแล้วนะครับสวัสดีครับ